วันนี้นะครับผมจะมาทำนายดวงชะตาท่านที่เกิดในราศีกรกฎราศีพิจิกราศีมีนซึ่งเป็นสามราศีธาตุน้ำว่าในดวงท่านในช่วงวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ถึง หนึ่ง มีนาคมจะเป็นอย่างไรรู้คำตอบชัดเจนในคลิปนี้เลยทีเดียวแหละครับท่านที่เกิดราศีกรกฎพิจิกมีนเนี่ยต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีมากๆเป็นจังหวะที่มีเสน่ห์เป็นจังหวะที่ทำอะไรก็จะมีคนช่วยเหลือแต่ต้องระมัดระวังในช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรรู้สึกเบื่อรู้สึกอยากจะปรับเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเห็นอะไรก็ออกแนวเซ็งทุกข์ใจบอกใครไม่ได้จริงๆมันเป็นเองนะครับไม่เกี่ยวกับชะตาชีวิตอะไรเหมือนมันเป็นอารมณ์ในช่วงนี้ที่ได้รับอิทธิพลจากดาวราหูที่มาสัมพันธ์ในดวงชะตาและช่วงนี้จิตใจจะค่อนข้างวอกแวกไม่มีสมาธิต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับในดวงชะตาของทั้งสามราศีต้องบอกว่าช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะได้รับเงินได้รับทองจากสิ่งที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณคาดหมายคาดหวังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะครับในช่วงนี้คนราศีกรกฎอาจจะมีเหตุให้ฝันร้ายและก็ต้องระมัดระวังจะเกิดฝีเกิดแผลเกิดสิวเกิดผื่นที่หน้าได้ต้องระวังนะครับมีโอกาสที่จะเดินทางไปยังวัดหรือสถานที่ศาสนาหรือไปพูดคุยเรื่องศาสนาแล้วก็อาจจะได้ไปเยี่ยมเยือนสถานที่ท่องเที่ยวที่ดูเหมือนบรรยากาศเก่าๆเมืองเก่าๆมีโอกาสที่จะสัมผัสสิ่งลี้ลับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปกราบไหว้สิ่งมูเตรูก็จะมีจังหวะที่เจริญก้าวหน้าหรือว่าได้โชคได้ลาภอย่างชัดเจนนะครับต้องบอกนะครับว่าช่วงนี้ถ้ามีศัตรูหมู่มารอะไรไม่ต้องไปโต้เถียงไม่ต้องไปบู๊ไม่ต้องไปพยายามปรับความเข้าใจอะไรทั้งนั้นศัตรูที่คอยให้ร้ายคุณรังแกคุณเขาจะแพ้ภัยในตัวเองเขาจะแพ้ภัยเขาจะป่วยถูกไล่ออกเองชีวิตแย่เองโดยที่คุณไม่ต้องไปทำอะไรคุณเองมีเกณฑ์จะได้ลาภเป็นสิ่งของหรืออสังหาริมทรัพย์บ้านรถสิ่งของที่คุณรอคอยมานานและแห้วมาตลอดในระยะนี้จังหวะนี้จะมีโอกาสได้ประสบความสำเร็จมีโอกาสได้เครื่องรางของขลังมีโอกาสได้ไปในวัดวาอารามโบราณมีโอกาสได้เดินทางในช่วงกลางค่ำกลางคืนด้วยและที่สำคัญในช่วงนี้ครับมีโอกาสจะได้เดินทางไปต่างประเทศแบบกระทันหันด้วยนะครับดวงชะตาคุณจะมีเพื่อนเก่าญาติพี่น้องมาหาในช่วงระยะนี้เรียกได้ว่าดีมากๆเลยนะครับคุณเองถ้าจะไปทำอะไรธุรกิจเกี่ยวข้องกับเรื่องของน้ำเรื่องของที่เรื่องของสถานที่ต่างถิ่นแดนไกลตรงนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างชัดเจนเลยนะครับแต่คุณต้องระมัดระวังช่วงนี้คุณจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัวไม่มีเวลาให้กับตัวเองระมัดระวังสุขภาพนิดหนึ่งเพราะว่าอาจจะนอนดึกหรือว่าอาจจะพักผ่อนไม่เพียงพอหรือเพราะการที่เราทำงานมากเกินไปหรือคิดเรื่องงานหรือทำอะไรที่มันเป็นกิจกรรมอื่นที่ไม่ใช่เรื่องของครอบครัวจะทำให้คุณมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งภายในครอบครัวได้วิธีอันที่ง่ายที่สุดนะที่หมอกฤษณ์เตรียมตัวให้คุณแล้วนั่นก็คือกำไรกริดคอนเฟิร์มของผมอันนี้นะครับปัญหาร้ายๆที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้ถ้าท่านใส่กำไรกริดคอนเฟิร์มทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีไม่เป็นกังวลอะไรแน่นอนครับระยะนี้จะ ร้อนที่อยู่รู้สึกอยู่บ้านแล้วเบื่อๆหรือว่ารู้สึกร้อนๆรุ่มๆแนะนำว่าให้คุณซื้อน้ำพุน้ำผุดเอามาไว้ที่บริเวณห้องรับแขกตรงนี้ก็จะดีมากๆเลยทีเดียวนะครับระยะนี้มีโอกาสการจากที่อยู่หรือซ่อมแซมที่อยู่มีเกณฑ์การโยกย้ายให้ระมัดระวังการเจ็บป่วยเกี่ยวกับตาเกี่ยวกับการปวดศีรษะเป็นไข้ปวดตาตาบวมตาแดงหรือบางคนอาจจะต้องไปตัดแว่นสายตาเปลี่ยนแว่นสายตาใหม่ตรงนี้ก็เป็นไปได้เลยนะครับในระยะนี้คุณมีโอกาสจะได้ลาภแล้วถ้าคนโสดอยู่มีโอกาสเจอความรักรวดเร็วถึงขนาดแป๊บๆไปมีความสำคัญกันเลยนะฮะแต่ระวังจะเป็นความรักที่แบบฉาบฉวยที่ไม่สามารถคิดจะเป็นคู่แท้ได้คือไม่ต้องคิดว่าเป็นคู่แท้ครับมันจะมีจังหวะอย่างนั้นจริงๆและต้องระมัดระวังจะมีเกณฑ์การถูกแบล็กเมย์จากเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับทำอะไรก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับช่วงนี้ที่อาศัยคุณมีเกณฑ์การได้จัดบ้านใหม่ได้ทำบ้านใหม่ต่อเติมทำความสะอาดบ้านครั้งใหญ่ชำระล้างปัดกวาดเช็ดถูบ้านเรือนให้สะอาดจะนำโชคนำลาภมาให้คุณนะฮะจะมีคนเอาของมาให้แล้วชีวิตคุณในช่วงครึ่งเดือนนี้จำไว้เลยครับถ้าสบายๆเนี่ยไม่ได้ลาภแต่ถ้ามีเหตุที่แบบว่าต้องเหนื่อยต้องทุกข์ต้องลำบากบอกได้เลยครับคุณมีเกณฑ์การจะได้โชคลาภอย่างชัดเจนในช่วงนี้ทีเดียว คอนเฟิร์มครับสำหรับเลขมงคลของท่านในช่วงนี้นะครับก็คือ ห้าเก้าสามหก สลับกับกันนะครับไม่ว่าจะเป็น ห้าสาม ห้าเก้า ห้าหก เก้าห้า เก้าสาม เก้าหก สามเก้า สามห้า สามหก หกสาม หกเก้า หกห้า เหล่านี้นำโชคให้กับคุณครับ กำไรหนุนดวงชะตาของกฤษณ์ คอนเฟิร์มนะครับซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้ง สิบสอง ราศีอยู่รอบเลยนะครับและด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมด สิบเอ็ด บท ซึ่งคาถา สิบเอ็ด บทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้านหัวใจธาตุทั้งสี่หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่างๆรวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด บทเป็นกำลังราชาโชคนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญท่านไหนที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลด้วยนะครับราคาวงละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่าจะส่งฟรีทั่วประเทศครับสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เจ็ด สี่ สาม เก้า สี่ ห้า ท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นที่หน้าจอนี้ได้เลยหรือ inbox ในข้อความไปได้เลยนะครับ